สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการก้าวไปกับอบจ.สงขลากับดิฉันนางสาวยลดานุนเว้ารับหน้าที่ดำเนินรายการแทน ค่ะและในวันนี้ก็เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาได้จัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติคือวันเสาร์ที่2ของเดือนมกราคม 2557 ค่ะและในวันนี้เราก็มาดูกิจกรรมกันว่าทางอบจ.ได้มีกิจกรรมอะไรให้เด็กๆกันบ้างค่ะ
เด็กดีต้องมีวิชา ต้องหมั่นศึกษา ไม่เกลียดไม่คลาด ไม่คบกับพวกคนพาลผ่านพาหาผิด จะติดสิ่งเลว เฝ้าเพียรแต่ทำความดี มีสามัคคี มีสิ่งชั่วร้าย น้ำใจและมิตรไมตรี มีให้ทุกเมื่อ
ค่ะและนี่ก็เป็นอีกจุดนะคะที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาได้เอามาให้เด็กๆได้ดูได้ชมกันค่ะนี่คือรถต่างๆของทางกองช่างที่ว่าเราได้เอามานำให้เด็กชมกันค่ะ
เฝ้าเพียรแต่ทำความดี มีสามัคคี มีสิ่งชั่วร้าย น้ำใจ
ค่ะนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะที่ทางมณฑลทหารบก 42 ได้นำเฮลิคอปเตอร์มาให้เด็กๆดูในวันเด็กกันค่ะ
มีสามัคคี มีสิ่งชั่วร้าย น้ำใจ และมิตรไมตรี มีให้ทุกเมื่อเพื่อเป็นคนดี
ค่ะและนี่ก็เป็นบรรยากาศของชมรมลูกเสือชาวบ้านกันนะคะเราเข้ามาดูกิจกรรมข้างในกันค่ะว่ามีการแข่งขันอะไรกันบ้างให้เยาวชนของเราค่ะ
จ้าจ้า
เอาต่อไป
รางวัล
เตรียมตัวครับเตรียมตัว อันไหนรถบังคับนะ
รถบังคับเคย
ให้บอกประเทศในอาเซียนมาสามประเทศพ่อ
ไอ้เหี้ย
ใครก่อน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 
นี่เต้าจังกันนี่
ไหนยกเร็วยกเร็วว่าเพื่อนเดียว
ไอ้หลุดต่อไปหลุดต่อ
โอเคเอามือลงทีนี้คำถามนี้แบบลงอยากสุดๆ
โอเค
อยากสุดๆเลย ประธานาธิบดีประเทศสหรัฐอเมริกาเชิญเลย
ได้
ไหน
นู่น
เอามาตอบมาตอบมาตอบครับมาตอบ
เบิ กแกก็มูก
เอาลูกตอบ
ลูกตอบแต่เนี่ยคน
จอกโจกนะจอกโจกนะ
สหรัฐ
ประธานาธิบดีประเทศสหรัฐอเมริกาชื่อ
เหนียวจงยิน
อันนั้นจีน
จีนจีน
อันนั้นจีน นับหนึ่ง
นับสอง
นับสองนับสามเอา
สามเอาไหม
ผ่าน เอาใครตอบโจ๊กเข้ามา
ลูกตอบ
รอก่อนรอก่อนเจอได้
นารัตโอบามา
เจอได้นะ
เจอเลย
โอบามา
ไม่ตัวเองนี่เฉยตัวเองนี่เฉยเลย
นารัตโอบามา
เจอ ชื่อน่ารักโอบามายังไม่ถูก
นักโอบามา
ค่ะ นี่ก็คือเวทีส่วนหน้า ซึ่งเดี๋ยวนายนิพนธ์บุญญามณีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาจะเข้ามาเป็นประธานพิธีเปิดพิธีงานวันเด็กแห่งชาติของวันนี้ค่ะ
สวัสดีครับผมนะฮะ แม่ เดี๋ยว พี่วุฒิมันมีมาอยู่ตัวนะครับ
ครับขอเชิญครับสื่อมวลชนด้านหน้าครับช่างภาพ และบัดนี้การถ่ายทอดสดทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลา
ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา ท่านนิพนธ์บุญญามณี ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กับผม นายอับดุลรอหมานกาเหยม รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา
ซึ่งจากคำกล่าวรายงานที่ว่าเนื่องจากรัฐบาลได้กำหนดให้วันเสาร์ที่2ของเดือนมกราคมของทุกปีเป็นวันเด็กแห่งชาติซึ่งในปีนี้ตรงกับวันที่ 10 มกราคม พุทธศักราช 2558 องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาจึงได้จัดกิจกรรมในวันนี้ขึ้นตามภารกิจและอำนาจหน้าที่ เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติ ประจำพุทธศักราช 2558 ที่เวียนมาบรรจบครบรอบอีกวาระหนึ่ง ผมขอส่งความรักและความปรารถนาดีมายังเด็กและเยาวชนไทยทุกคน เด็กและเยาวชนเปรียบเสมือนต้นกล้า ทรัพยากรมนุษย์ที่ผู้ใหญ่มีหน้าที่เลี้ยงดูอบรมสั่งสอนให้การศึกษา บ่มเพาะสติปัญญาให้เติบโตสมบูรณ์ทั้งร่างกายและสติปัญญา นอกจากนี้ต้องได้รับการปลูกฝังค่านิยมทัศนคติที่ถูกต้องเพื่อให้มีความเพียบพร้อมทั้งความรู้ความคิดที่ถูกต้อง มีเหตุผลและมีจิตใจที่มีคุณธรรมจริยธรรมโดยเฉพาะเด็กและเยาวชนไทยทุกคนต้องรู้ค่านิยม 12 ประการ เพื่อจะได้ตั้งมั่นอยู่ในความสุจริต ประพฤติชอบมีความกตัญญูอ่อนน้อมอ่อนโยนมีความรักสามัคคีและมีความภาคภูมิใจ ที่ได้เกิดมาเป็นคนไทย ผมได้มอบคำขวัญวันเด็กแห่งชาติ 2558 ไว้ว่า ความรู้คู่คุณธรรมนำสู่อนาคต เพื่อมุ่งหวังให้เด็กและเยาวชนได้ตระหนักถึงบทบาทหน้าที่ของตนเอง โดยนอกจากความรู้ที่ได้รับบ่มเพาะ จากครอบครัว โรงเรียนแล้ว เด็กๆทั้งหลายควรได้รับการปลูกฝังให้ตระหนักถึงหน้าที่ของตนที่จะต้องหมั่นศึกษาเล่าเรียน พัฒนาตนเองให้มีความรู้ มีความคิดสร้างสรรค์ มีความใฝ่รู้ใฝ่ดีตลอดจนมีจิตสาธารณะ รู้จักการทำตนให้เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมคำนึงถึงประเทศชาติโดยมีคุณธรรมนำจิตใจ ทั้งนี้ เพื่อให้เด็กและเยาวชนมีความเข้มแข็งทั้งร่างกายจิตใจและสติปัญญาเพื่อที่จะเติบโตเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพของชาติ
เด็กดีต้องมีวิชาต้องมันศึกษาไม่เกลียดไม่คลาด ไม่คบกับพวกคนพาลผ่านพาหาผิดจะติดสิ่งเลว เฝ้าเพียรแต่ทำความดีมีสามัคคี มีสิ่งชั่วร้าย น้ำใจ และมิตรไมตรีมีให้ทุกเมื่อ เพื่อเป็นคนดี ลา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  ลาลา ลา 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 เฝ้าเพียรแต่ทำความดีมีสามัคคี มีสิ่งชั่วร้าย น้ำใจ และมิตรไมตรี มีให้ทุกเมื่อ